ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้จับตาสภาพอากาศในช่วงของปลายสัปดาห์ที่นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนตกหนักทั่วประเทศไทยและจะเผชิญไปถึงในช่วงของสัปดาห์หน้าและที่สำคัญต้องจับตาพายุโซนร้อนลูกแรกของปีที่กำลังจะเข้าไทยในช่วงของ 13-15 กันยายนนี้ครับ พายุที่ว่าคือหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ล่าสุดนั้นได้พัฒนาตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่มีแนวโน้มนะครับว่าจะพัฒนาตัวกลายเป็นระดับ depression ลงทะเลจีนใต้เคลื่อนทางด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ผ่านมาทางด้านตะวันออกของเวียดนามลาวและประเทศไทยในระหว่างวันที่ 11-17 กันยายนนี้นะครับขณะที่แบบจำลองสภาพอากาศให้ทิศทางตรงกันนะครับว่าจะเข้ามาบริเวณทางตอนกลางของเวียดนามซึ่งจะตรงกับตอนกลางของภาคอีสานในบ้านเราผลกระทบที่คาดว่าจะส่งผลทำให้ประเทศไทยฝนตกหนักคือตั้งแต่ 13 14 15 กันยายนนะครับเป็นช่วงที่พายุเคลื่อนเข้ามาบริเวณของพื้นที่เวียดนามครับแต่อิทธิพลรัศมีของพายุจะทำให้เกิดฝนตกหนักในไทยก่อนที่ศูนย์กลางจะเคลื่อนผ่านพายุลูกนี้นับเป็นพายุหมายเลข 15 ของปี 2559 ในฤดูพายุนะครับและเป็นพายุลูกแรกที่จะเข้าบริเวณของประเทศไทยโดยตรงครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พายุมิริแนและพายุเตี้ยนหมู่ครับที่เข้าพื้นที่เวียดนามและส่งผลกระทบทางอ้อมกับประเทศไทยทำให้มีฝนตกหนักทางภาคเหนือกับภาคอีสานครับและสามารถกักเก็บน้ำในเขื่อนสิริกิติ์ไว้ได้มากกว่า 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับโดยเฉพาะพายุมินิแรที่เข้ามาเมื่อช่วงเดือนที่แล้วครับ ถ้าดูจากแผนที่อากาศณเวลานี้จะเห็นได้นะครับว่าในบริเวณของพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกจะมีพายุอยู่ 2 ลูกนะครับที่ก่อตัวอยู่ทางด้านบริเวณตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับลูกแรกมีชื่อว่าพายุเมอรันตรีนะครับซึ่งมีทิศทางจะเคลื่อนไปบริเวณของพื้นที่เกาะไต้หวันนะครับในช่วงของ 12 ถึง 13 กันยายนนี้นะครับลูกนี้มีการประเมินว่าไม่น่าจะเป็นถึงระดับไต้ฝุ่นครับณเวลานี้ยังอยู่บริเวณของทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ครับส่วนบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้นะครับเป็นลูกที่ห่างจากไทยประมาณ 1,000 กิโลเมตรลูกนี้ครับจะมีโอกาสพัฒนากลายเป็นระดับ depression และลงทะเลจีนใต้นะครับก็ทำให้พัฒนาตัวกลายเป็นระดับพายุโซนร้อนก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทยรวมถึงบริเวณของพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับในช่วงของวันที่ 13 กันยายนครับจะอยู่บริเวณศูนย์กลางของเมืองดานังประเทศเวียดนามครับหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนผ่านเข้ามาบริเวณของพื้นที่ลาวครับและเข้ามาสู่บริเวณของพื้นที่ประเทศไทยครับอิทธิพลของมันนะครับก็จะส่งผลรัศมีนำมาก่อนครับทำให้พื้นที่หน้าด่านนะครับที่ติดอยู่กับเวียดนามนะครับไม่ว่าจะเป็นนครพนมหนองคายนะครับรวมถึงบริเวณของพื้นที่สกลนครยโสธรมุกดาหารกาฬสินธุ์จังหวัดชัยภูมิครับพื้นที่เหล่านี้มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบครับเมื่อพายุเข้ามาเต็มๆครับในช่วงของ 13 ถึง 15 ก็จะทำให้พื้นที่บริเวณของประเทศไทยฝนตกหนักครับไล่ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงบริเวณของพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับและบริเวณของพื้นที่ทางด้านตะวันตกของประเทศครับก็จะมีฝนตก สำหรับสภาพอากาศในปัจจุบันต้องจับตาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าณเวลานี้ถ้าดูจากแผนที่อากาศนะครับจะเห็นได้ว่าแผนที่อากาศนั้นแสดงถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางครับแม้ว่าจะมีกำลังปานกลางครับแต่ยังคงส่งผลทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มนะครับประกอบกับนะครับร่องมรสุมที่พัดผ่านอยู่ตอนบนของประเทศนะครับวันพรุ่งนี้จะถูกความกดอากาศสูงจากจีนนะครับกดร่องมรสุมนี้ให้เลื่อนผ่านมาอยู่บริเวณของพื้นที่ภาคกลางครับก็จะทำให้พื้นที่ทางด้านตอนกลางของประเทศรวมถึงบริเวณของทางภาคอีสานรวมถึงบริเวณทางด้านตอนใต้ของกรุงเทพมหานครนั้นก็จะมีฝนตกหนักด้วยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังต่อไปนี้นะครับในช่วงของวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือครับเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำปางนะครับส่วนในบริเวณของพื้นที่ทางด้านตะวันตกอยู่ที่จังหวัดตากนะครับรวมถึงจังหวัดกำแพงเพชรครับและบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานครับเพชรบูรณ์จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักภาคกลางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีรวมถึงอ่างทองนครปฐมวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับรวมถึงบริเวณของนครนายกครับส่วนไล่ลงมาทางตอนใต้ครับตั้งแต่เพชรบุรีไปถึงประจวบคีรีขันธ์ก็จะมีฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงบริเวณของพื้นที่ทางด้านจันทบุรีและจังหวัดตราดก็จะต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับกรุงเทพมหานครในช่วงของวันพรุ่งนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าจะยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับวันนี้ฝน70%ของพื้นที่ครับมีโอกาสที่จะตกได้ตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงของกลางคืนนี้นะครับและวันพรุ่งนี้ครับฝนก็จะลดลงครับก่อนที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงของวันจันทร์ต้นสัปดาห์อีกครั้งครับทำให้เรายังคงต้องติดตามสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดครับ ทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ